3 ความสงสัยที่ทำให้คุณห่างไกลความสำเร็จนะคะ วันนี้ความสงสัยเกิดขึ้นกับเราทุกวันเกิดขึ้นกับเราในทุกเรื่องราวทุกสถานการณ์ค่ะ มาเช็คกันค่ะว่าสิ่งที่คุณสงสัยกันอยู่ มันเข้าใกล้หรือมันเป็น3สงสัยที่โมกำลังจะพูดต่อไปนี้หรือเปล่าสงสัยที่1ค่ะก็คือสงสัยว่าฉันทำถูกไหมสิ่งที่ฉันทำมันใช่ไหมสิ่งที่ฉันทำมันดีหรือยังและฉันทำเต็มที่แล้วหรือยังและคนส่วนมากค่ะเมื่อเกิดความสงสัยขึ้นมักจะมองหาความผิดพลาดก่อนเป็นอันดับแรกมองหาความผิดพลาดก็เท่ากับว่าคุณกำลังมองปัญหายิ่งคุณมองปัญหามองข้อผิดพลาดคุณยิ่งเครียดคุณยิ่งหงุดหงิดคุณยิ่งไม่มีกำลังใจและคลื่นที่คุณส่งหาจักรวาลก็คือคลื่นแห่งความเครียดคลื่นแห่งความหงุดหงิดจักรวาลก็จะเข้าใจว่าอ๋อเขาต้องการความเครียดเขาต้องการความหงุดหงิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้มาก็คือความหงุดหงิดความเครียดสิ่งที่คุณต้องทำค่ะคุณต้องเชื่อไปเลยว่าคุณเก่งคุณต้องเชื่อไปเลยว่าคุณยอดเยี่ยมคุณต้องเชื่อไปเลยว่าคุณทำดีที่สุดแล้วคุณต้องเชื่อไปเลยว่าคุณคือนักขายมือทองคุณต้องเชื่อไปเลยว่าคุณมันโคตรสุดยอด 2 ค่ะสงสัยในสภาวะรอบข้างรอบตัวคนเราส่วนใหญ่ค่ะเมื่อไหร่ที่เจอปัญหาเรามักจะสงสัยสิ่งรอบตัวสิ่งรอบข้างก่อนเป็นอันดับแรกเรามักจะโทษเรามักจะหาคนผิดที่ไม่ใช่เรายกตัวอย่างวันนี้เพื่อนคุณโพสต์เพื่อนคุณแชร์เรื่องลบๆมาหน้าเฟซแล้วคุณไปอ่านมันแล้วพอคุณรู้ตัวอีกทีคุณก็ไปโทษว่าก็เพื่อนมันโพสต์อะ นั่นคือคุณกำลังพูดถึงอดีตและคุณกำลังเอาอดีตเข้ามาเป็นปัจจุบันของคุณและส่งผลถึงอนาคตของคุณเพราะฉะนั้นค่ะสิ่งที่คุณต้องทำเลยก็คือคุณต้องดึงสติค่ะดึงสติตัวเองกลับมาแล้วพูดกับตัวเองว่าฉันจะดูแต่เรื่องราวดีๆฉันจะรับแต่ข้อมูลดีๆฉันจะมองหามองเห็นและได้ยินแต่เรื่องราวดีๆถ้าคุณอยากเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวคุณจริงๆคุณต้องฝึกใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดซึ่งแก่นของมันก็คือมีความสุขในทุกช่วงขณะ 3 ค่ะสงสัยในจักรวาลสงสัยว่าเอ๊ะมีจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าแค่มีความสุขแค่คิดดีคิดบวก มันก็จะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตของฉันค่ะสิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือคนสำเร็จทุกคนเขารู้จักกฎนี้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณสงสัยว่าเอ๊ะมันมีจริงหรือเปล่าคุณก็แค่ไปหาหลักฐานคนที่เขาสำเร็จจากการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลคนที่เขาสำเร็จจากการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลตลอด13วันที่ผ่านมาวันนี้วันที่14สิ่งที่โมเอามาแบ่งปันสิ่งที่โมเอามาส่งต่อให้กับทุกคนในวันนี้ทุกคนไม่ต้องเชื่อโมค่ะขอแค่ทุกคนเอาไปลงมือทำเอาไปพิสูจน์ว่ามันจริงไหมเปลี่ยนชีวิตเริ่มต้นที่ความคิด